All by myself นะคะ เป็นเพลงของ Celine Dion ลองร้องดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เอาใหม่ ไม่ได้ฟังนานละ When I was young, I never need anyone. Making love was just for fun. Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I know. But when I do the telephone, nobody home. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Hard to be sure. Sometimes I feel no insecure. A love so distant and subtle remains the core. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. When I was young, I never needed anyone. Making love was just for fun. Those days are gone.
All by myself, don't wanna be all by myself anymore. All by myself, don't wanna live, don't wanna let, but you know, but you know, but you know. ไม่ใช่ละ ไม่ได้ฟังนานแล้ว เดี๋ยวมันเป็นช่วงแบบ improvise นะ Myself by myself anymore มาไปไม่ได้นะ เดี๋ยวไว้ฟิตๆก่อนนะคะ ค่อยแบบ เก็บ in detail นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ปิดก่อนอะคอแบบก็ยังไม่ได้ 100% แบบเดิมนะคะ All by myself ก็คือแบบเหมือนกับทุกอย่างนะคะ ที่มันแบบ เราอยากจะให้ เราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะมีชีวิตยังไงอะนะคะ มันก็ ตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ มันก็เข้าใจเลยว่า ถ้าเราไม่มีสิ่งไหนอะเราให้ใครในสิ่งนั้นไม่ได้ และถ้าอะไรที่เราไม่ได้ทำกับตัวเรา เราไม่มีความคิด เราไม่มีสิ่งที่มันเรียกว่าประสบการณ์ความเข้าใจ มันจะเกิดจากการเรียนรู้และลงมือทำจริงด้วยตัวเองเท่านั้น การฟังคนอื่นมา แล้วมาถ่ายทอดต่อ หรือว่าการอ่านแล้วเอามาถ่ายทอดต่อ แต่มันไม่ได้ผ่านการลงมือทำ มันไม่ได้ทำให้เข้าใจแล้วก็ตกผลึก ได้อย่างแท้จริง อันนี้คือสิ่งที่แอมได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำมา จริงๆอะนะคะ แล้วจนมันเกิดประสบการณ์แล้วก็ความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้จริงๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะไม่กล้าตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ไม่กล้าคิดใหญ่ขึ้น ไม่กล้าฝันใหญ่ขึ้น เพราะว่าขาด ความเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ ถ้า มีความเชื่อมั่นในตัวเองจะกล้าคิดกล้าฝัน แล้วก็มันก็ส่วนหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของ growth mindset ด้วย growth mindset ก็คือการคิดเติบโต การคิดแบบเป็นไปได้ มีหนึ่งคนทำได้เราทำได้เช่นกัน หรือว่าแบบ in advance นะ คนที่เป็นบุคคลระดับโลกที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่แตกต่างจากเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมหรือว่า สิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเนี่ย เขาล้วนแต่มีจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ และมีความเชื่อมั่น ใน ตัวเอง สูงนะคะ แล้วพวกนี้ก็จะมี self esteem สูงด้วยนะคะ เขาก็จะเรียนรู้แล้วก็ลองผิดลองถูก แล้วเขาก็จะทำสนุกกับการทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วมันก็น่าจะเป็นจริงได้ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นแบบ ไอน์สไตน์นะคะ คิดกฎของนิวตันอย่างเงี้ย มันก็ไม่เคยมีใครคิดค้นมาก่อนใช่ไหมคะ เขาก็สามารถคิดค้นขึ้นมาได้ แล้วก็การสร้างเครื่องบินนะคะ การสร้าง AI นวัตกรรมต่างๆ การสร้างโปรแกรมคอมพิวเตอร์ใหม่ๆ การสร้างแอปพลิเคชันใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจาก ความ คิดสร้างสรรค์ นะคะจินตนาการที่มันนอกกรอบนะคะ สิ่งที่มันแตกต่างออกไป แล้วสิ่งนี้แหละค่ะ มันคือ ตำนาน บทใหม่ ของโลกนี้อย่างแท้จริง นะคะเกิดไปได้ไงเนี่ย ก็อยากจะบอกไว้ประมาณนี้ค่ะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้คิดสิ่งที่ควรคิด ไม่ได้พูดสิ่งที่ควรพูด ไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำนะคะ จะทำให้เราสูญเสียความเคารพตัวเอง และถ้าเราเคารพตัวเองได้ไม่ดีนะคะ เราก็จะทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเองมันตก drop ลงด้วยนะคะใน เรื่องนั้นมันแล้วก็อย่างเนี่ยบางทีอ่ะการที่เราไม่กล้าคิดไม่กล้าฝัน ที่มันใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นอ่ะเพราะเราอ่ะยังมีส่วนที่ยังดูถูกตัวเองอยู่นะคะถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองนะคะเราจะรู้สึกว่าเราคู่ควรกับทุกๆเป้าหมายทุกๆความใหญ่ที่เรากล้าตั้งเลยนะคะซึ่ง อันนี้แอมก็เรียนรู้แล้วก็ทำมาด้วยตัวเองจากการตกผลึกนะคะตั้งแต่พัฒนาความมั่นใจพัฒนาตัวเองตั้งแต่อายุ15เนี่ยค่ะแล้วก็ ศึกษาประวัติคนสำเร็จ ระดับโลกนะคะแล้วก็ระดับ ประเทศ เยอะมากนะคะเยอะมากแล้วก็ รวมถึงบุคคลสำเร็จในแบบธุรกิจเครือข่ายด้วยนะคะก็ได้ฟังได้เรียนรู้จากคนสำเร็จในหลายหลากหลายวงการอะแล้วก็มาเจอว่าคนสำเร็จอะเขาจะมีส่วนที่แบบมัน มีส่วนที่เหมือนกัน นะเขาจะมีแบบ growth mindset สูงเหมือนกันมี self esteem สูงเหมือนกันและก็เขามี self confidence สูงและเขามี self learning สูงด้วยนะคะ นี่คือมันเป็นอะไรเงื่อนไขของความสำเร็จ นะแล้วแต่เลยว่าจะเลือกเครื่องมือไหนเอาไปใช้ในเครื่องมือไหน แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ